สวัสดีครับพ่อๆ แม่ๆ มื้อนี้ฝนก็ตกรินปรอยๆ เบิดมื้อเด้อครับ น้องซีโน่ก็เฮ็ดธุระหลายอย่างครับมื้อนี้ แล่นหน้าแล่นหลัง รอบสุดท้ายน้องซีโน่ก็ได้มาขุดมันซอยย่าครับ มาขึ้นมันซอยเพิ่นครับ เพื่อที่จะให้มันเต็มรถไวๆ ครับ หัวมันก็มีแต่หัวเป็นตาออนซอน มีแต่หัวใหญ่ๆ ครับ ขึ้นรถคราวเดียวก็เต็มครับ หัวใหญ่ๆ จั่งซี้ น้องซีโน่ก็พากันเร่งมือครับ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วครับ น้องซีโน่ก็เลยพากันฟ้าวครับ ฟ้าวเอาขึ้นรถ แต่ว่ามันอยู่นี่ก็บ่เน่าจักหัวเด้ครับ ถือว่าดีเติบอยู่ครับ เป็นนำพันธุ์มันก็บ่จักครับ มื้อนี้น้องซีโน่ก็ธุระหลายอีหลี บ่จักสิไปเบิ่งย่าครับ ไปดูแลย่าซะก่อน ย่ากินข้าวกินน้ำ กินยาเสร็จแล้ว น้องซีโน่ก็จั่งได้ออกมา ก็ยังได้พาแม่ไปหาหมออีกครับ กว่าจะพาแม่ไปหาหมอเสร็จ ก็ปาไปหลายชั่วโมงครับ กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจทุกสิ่งทุกอย่าง ยากอยู่เด้อครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่จักสิแล่นนำคนป่วย บ่จักสิเวียกเจ้าของแหน่ น้องซีโน่ก็ยากเติบอยู่ครับ แล่นตำหน้าตำหลังอยู่ครับ ทีแรกน้องซีโน่ก็ว่าสิไลฟ์สดไถนาให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งกันครับ แต่ว่าฝนก็รินอยู่เบิดมื้อครับ มันก็เลยเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เลย น้องซีโน่เสร็จธุระเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว บ่มีเวียกแล้ว ก็เลยได้มาขนมันซอยย่าครับ น้องซีโน่ก็ออนซอนแต่หัวมันเพิ่นนี่ล่ะครับ ใหญ่แฮงครับ น้องซีโน่โยนขึ้นแต่ละบาดนี่แบบหนักเลยครับ ต่างคนต่างฟ้าวซอยกันครับ ฝนใหญ่สิมา ฟ้าวซอยกันปึงปังปึงปังเลยครับ เหลืออีกนิดเดียวก็แล้วครับ แต่ว่าแนมเบิ่งฝนแล้ว จักสิขนมันแล้วหรือบ่แล้วดอกครับ มันสิมาก่อน เว้าบ่ทันได้จบความซ้ำเด้ครับ ก็เริ่มมีปอกแป๊กปอกแป๊กมาอีก เม็ดใหญ่กว่าเก่าซ้ำครับ น้องซีโน่ก็ฟ้าวเฮ็ดครับ เทิงย้านเป็นหวัดก็ปานนั้น อีแม่ก็เลยชวนเมือซะก่อนครับ แม่บอกว่ามันสิเป็นไข้ครับ น้องซีโน่ก็เลยฟ้าวกลับบ้านครับ สุดท้ายนี้ น้องซีโน่ก็ฝากพ่อแม่ๆ กดไลก์กดแชร์ กดติดตามเพจซีโน่ครับผมชาแนล ไว้อ้อมอกอ้อมใจพ่อๆ แม่ๆ นำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้น้องซีโน่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ